กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านหนองหล่ม อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่หนึ่งนะครับแอดเทวดานะครับ บั้งที่สอง สราชวงศ์นะครับ บั้งที่สามนครเสาเล้านะครับ บั้งที่สี่สพรพิมล บั้งที่ห้าหลานปู่ยมนะครับ บั้งที่หกลูกไส้ผู้น้อยนะครับ บั้งที่เจ็ดเทพสมพรแปดสอแท็กเตอร์เก้ากำไลแสนนะครับสิบแบ่งทองสิบเอ็ดสมคิดการเบาะสิบสองเถ่าซ้ำหน่อยสิบสามหนุ่มกทมสิบสี่ช้างเผือกสิบห้าจอเจริญสุขสิบหกสี่ถนนชัยสิบเจ็ดซุปเปอร์เฮงแปดแปดสิบแปดวุฒิชัยเบิกฟ้าสิบเก้าสามเทพนะครับยี่สิบเพชรไทเกอร์ยี่สิบเอ็ดชินวัตรยี่สิบสองท้าวผาแดงยี่สิบสามอเฉลิมพลยี่สิบสี่เล้งนำชัยยี่สิบห้าน้องฟอร์จูนยี่สิบหกนครหลวงยี่สิบเจ็ดน้องบอมยี่สิบสองจอมอภินิหาร ยี่สิบเจ็ดน้องบอมยี่สิบแปดนะครับมาใส่อีกยี่สิบสอง ยี่สิบแปดจอมอภินิหารนะครับยี่สิบเก้านะครับไพศาลเบิกฟ้านะครับตุลาการโดยไอแทนไอหลอดไอบ้าวดอกคูณนะครับรับประกันคุณภาพห้า หายังหางมังกรบวกสี่สอนะครับผมอ่ะค่าเข้าชมกะสามร้อยเพียงเพียงนะครับพาประกันนะครับผมพาประกันส่วนบุคคลนะครับอ่ะ ส่วนความชอบส่วนตัวก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมบอกไว้ก่อนเป็นความชอบส่วนตัวของหลอด FC แต่เพียงผู้เดียวนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายบังไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับลุงหลอดมักสอพรพิมลนะครับแล้วก็ลูกชายผู้น้อยนะครับแล้วก็แบงค์ทองนะครับแล้วก็หนุ่มกทมนะครับแล้วก็ช้างเผือกนะครับหาบังหาความชอบส่วนโตนะครับผมส่วนบั้งไฟแอบแซบนะครับสิไปแอบแซบผู้เดียวมีนครเสาเหล่านะครับผมลานปูโยมนะครับลุงหลอดสิไปแอบแซบนะจ๊ะคนดีนะครับ <laughs> อ่ะมีมีสามบังละกันอ่ะสามบังพอลุงหลอดเล็งไว้แล้วนะครับนครเสาเหล่านะครับลานปูยมแล้วก็สีถนนชัยนะครับผมอ่ะ สีแอบแซบหรือสีแอบ บ่แซบกับบ่ฮู้นะครับผมอันนี้เป็นความชอบกับแอบแซบของลุงหลอดนะครับผมส่วนลุงหลอดสิไปไสนั่นนะครับกะบ่ยังให้ได้ตัดสินใจที่แรกว่าสิไปบ้านโพนเมืองครับบั้งไฟ อ่ายีบั้งไฟล้านสองบังนะครับแล้วก็บั้งไฟแสนอีกห้าสิบบังอยู่นะสิจุดเบิดบ่น้อนะครับหรือสิมุนนุยปุยก็บ่ฮู้นะครับผม จักจังได้เริ่มลังเลแล้วนะครับผม <laughs> อ่ะหากไปพอลุงหลอดอยู่สนามใดก็รบกวนซื้อลอตเตอรี่ซอยลุงหลอดแน่เด้อนะครับลุงหลอดสิไปขายลอตเตอรี่นะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสิขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผู้ใดซื้อประเดิมของหลอดคนแรกเดี๋ยวลุงหลอดสิเลี้ยงน้ำนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ